สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงคำว่า Kudasai Kudasai เนี่ยนะครับก็มันมีเขียนใช่ไหมครับเวลาเขียนนะเวลาพูดแบบเดียวกัน แต่เวลาเขียนนะคือมีเขียนทั้งสองแบบเขียนถ้าเป็นตัวฮิรากานะก็มีนะครับเขียนถ้าเป็นตัวคันจิก็มี ตัวจีนที่ว่าเนี่ยครับไอ้คำว่าเขียนฮิรากานะกับตัวคันจิที่ว่านะครับความหมายเดียวกันไหมจริงๆไม่เหมือนกันครับความหมายไม่เหมือนกันแล้วก็วิธีการใช้เหมือนกันไหมซึ่งจริงๆก็ไม่เหมือนกันเหมือนกันครับทีนี้มันต่างกันยังไงนะครับวิธีใช้แล้วก็ความหมายต่างกันยังไงเดี๋ยวไปติดตามกัน เดี๋ยวเราจะเริ่มจาก Kudasai นะครับที่เขียนด้วยตัวฮิรากานะก่อนนะครับ ตัว Kudasai ที่ว่านะครับที่เขียนด้วยตัวฮิรากานะนะครับถ้าภาษานะในหลักภาษาก็จะบอกว่าเป็นตัวเป็นคำกริยาวิเศษ ที่เป็นโฮโจโดชิคือมันจะมีตัวกริยาอยู่แล้วนะครับกริยาอยู่แล้วแล้วเอาตัวกริยาวิเศษเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนตัวเสริมเป็นตัวประกอบเข้าไปปกติ Kudasai เนี่ยเป็น verb อยู่แล้วเป็นโดชิอยู่แล้วนะครับแต่ Kudasai ที่เป็นฮิรากานะเนี่ยมันจะไม่ใช่นะครับเป็นตัวเสริมตัวคำกริยาอีกทีหนึ่งตัวอย่างคำก็จะบอกว่าโอโคชิ Kudasai โอโคชิ Kudasai หรืออย่างคำอีกคำนึงก็จะบอกว่าโอคิโอสเก Kudasai โอคิโอสเก Kudasai นะครับประมาณนี้วิธีการใช้เอามาเสริมตัวกริยาอีกทีหนึ่งนะครับประเด็นนี้นะก็คือที่บอกว่าเป็นตัวกริยานุเคราะห์ ตัวเสริมที่ว่านะครับจะใช้โดยนัยความหมายก็คือคำว่า please ได้โปรด please ได้โปรดนู่นนี่นั่น กรุณาทำนู่นนี่นั่นนะครับส่วนตัว Kudasai ตัวนึงครับที่เขียนด้วยตัวคันจินะครับตัวคันจินี่ก็คือว่า ตัวนี้มันจะเป็นตัว verb นะครับหรือเป็นกริยา หรือว่าเป็นที่เรียกว่าเป็นโดชินะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับก็คือความหมายก็คือว่าเป็นการภาษาอังกฤษนะภาษาอังกฤษก็จะบอกว่าเป็นลักษณะเป็นคำว่า give แต่ตัวเมื่อกี้นี่บอกเป็น please ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเป็น Kudasai ที่เป็นตัวคันจิก็คือเป็น give ก็คือเป็นการให้ เป็นการขอเป็นการให้อะไรประมาณนี้ครับอย่างเช่นตัวอย่างประโยคนะครับก็จะบอกว่า ボールをくださいボールをくださいก็คือขอลูกบอลหน่อยนะครับขอลูกบอลหน่อยหรือถ้าประโยคอีกสักประโยคก็จะบอกว่าโอซึริโอ Kudasai โอซึริโอ Kudasai ก็คือขอตังทอนหน่อยครับขอตังทอนหน่อยครับ give ตังทอนหน่อย give ตังทอนหน่อยนะครับ ประมาณนี้มันก็จะแบ่งแยกกันแบบนี้นะครับเป็น2แบบซึ่งวิธีการใช้นะครับอย่างตัว Kudasai ที่เป็นตัวฮิรากานะนะครับด้วยความหมายเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีความหมายลึกซึ้งอะไรขนาดนั้นเพราะว่าเป็นตัว กริยานุเคราะห์นะครับเป็นตัวเสริมตัวกริยาอีกทีหนึ่งนะครับแต่มันก็จะมีโดยความหมายนัยยะที่ว่าเป็นการเสริมในเรื่องของความสุภาพมากขึ้นนะครับให้มีความสุภาพมากขึ้นนะครับอย่างเช่นถ้าเป็นรูปประโยคนะลองดูรูปประโยคตัวนี้ดูว่าเป็นยังไงนะครับก็จะบอกว่า詳細についてはお送りした資料をご覧ください。お送りした資料をご覧くださいนะเพราะฉะนั้นก็คือว่าไอ้ตัวที่เอกสารที่ส่งไปในเรื่องของ detail นะในส่วนของ detail ทั้งหลายนะครับก็คือ ช่วยกรุณาไปดูในเอกสารที่ส่งไปด้วยครับ please นะครับ please กรุณาไปดูเอกสารที่ส่งไปด้วยครับお送りした資料をご覧くださいเดี๋ยวลองดูรูปประโยคสักตัวนะครับอย่างเช่นบอกว่า風邪が流行っていますのでお体にお気をつけくださいก็คือบอกว่า風邪が流行っていますのでก็คือเนื่องจากว่าตัวช่วงนี้ โรคไข้หวัดกำลังระบาดนะお体にお気をつけくださいก็คือว่า ระมัดระวังสุขภาพด้วยนะครับ please นะครับ please อารมณ์ประมาณนี้นะครับวิธีการใช้นะครับถ้างั้นรูปประโยคอีกตัวหนึ่งที่เป็น Kudasai ที่เป็นตัวคันจิที่เขียนด้วยตัวคันจิเนี่ยนะครับ รูปประโยคมันอย่างที่บอกนะครับเป็นลักษณะของตัว เป็น give เป็นการ give นะครับรูปประโยคจะประมาณไหนนะครับก็จะประมาณว่าその件についてはすみませんがもう少し時間をくださいเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับขอเวลาสักนิดนึงนะครับ give นะ give อันนี้ขอเวลาอีกสักนิดนึงนะครับもう少し時間をくださいขอเวลาสักนิดนึงนะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองดูสักตัวอย่างหนึ่งนะครับジュースがこぼれたのでティッシュをくださいเนื่องจากว่าน้ำมันหกน้ำผลไม้หกนะครับขอทิชชู่หน่อยครับทิชชู่をくださいขอทิชชู่หน่อยครับอะไรประมาณนี้รูปประโยคน่าจะพอเห็นภาพแล้วนะ เวลาเขียนด้วยตัว ฮิรากานะจะประมาณไหนนะครับตัวคันจิก็จะประมาณไหนเดี๋ยวแถมให้นิดนึงครับในตัวการใช้นะครับในเชิงตัว business นะครับ business เวลาใช้เนี่ย มักจะใช้ตัวที่คำว่าเป็นตัว Kudasai ที่เป็นตัวฮิรากานะนะครับที่เมื่อกี้บอกว่าเป็นการเสริมในเรื่องของตัว ความสุภาพนะครับให้ดูมีความสุภาพมากขึ้นก็คือใช้เป็นตัวฮิรากานะ เราก็จะใช้ตัวคำศัพท์ตัว verb นะครับตัวกริยาเนี่ยที่มันเป็นก็เรียกเป็นคำยกย่องนะครับเป็นเคโก เป็นเคโกเป็นคำยกย่องแล้วก็เติมด้วย Kudasai ก็จะเป็น เชิงใน business นะครับที่เป็นการขอร้องนะครับมันก็จะดูเป็นทางการมีความเป็นสุภาพมากขึ้นอย่างเช่นเมื่อกี้บอกว่าご覧くださいご覧くださいก็คือ見てくださいคำเคโกนะครับแล้วก็คำว่า Kudasai เนี่ยก็จะมีความไพเราะเพราะนะครับในเชิงของตัว business ก็จะใช้ในตอนนั้นซะเยอะมากกว่านะครับไอ้คำที่ใช้ในเชิง business ที่ว่าธุรกิจที่ว่าเนี่ยก็อาจจะ มันอาจจะเยอะนิดนึงครับเดี๋ยวเอาไว้เป็นตัวคลิปหลังๆก็แล้วกันคงจะมาสรุปไอ้ตรงนี้อีกทีหนึ่งว่าในเชิง business ที่ว่าเป็น Kudasai กับตัว ใช้กับตัวที่ว่าเป็นเคโกเนี่ยจะอารมณ์ประมาณไหนนะครับเอาไว้เป็นคราวหลังอีกทีหนึ่งนะครับถ้าใครชอบคลิปความรู้ดีๆอะไรประมาณนี้ครับก็เพื่อเป็นกำลังใจนะครับก็อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์นะครับแล้วก็กด subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนมีอะไรก็กดไปนะครับเราจะได้มีโอกาสมาเจอกันนะครับแล้วก็ได้มาพบกันในครั้งต่อไปนะครับผมโอเคครับวันนี้คงประมาณเท่านี้แล้วก็มาเจอกันนะครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ